สวัสดีจ้ามื้อนี้เนาะจ้ามาพบกันกับแคทคูโบต้าบ้านดุงอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้เนาะจ้าแคทกะสิพามาเบิงรถมือสองเนาะจ้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ มือสองจ้ารถของเฮาตอนนี้เนาะจ้าทางร้านกะมีหลายให้เลือกเนาะจ้า ไม่บ่ว่าจะเป็น แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ จ้า ตอนนี้เนาะจ้า แอล สี่สิบ ของเฮาเนาะจ้ากะสิอ่า ส่วนมากเนาะจ้ารถก็จะเป็นรถปี หกสองจ้าปี หกสองเนาะจ้าการทำงานก็อยู่เริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าชั่วโมงเนาะจ้าแล้วแต่ชั่วโมงการทำงานเนาะจ้าแล้วก็ปีของรถเนาะจ้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะก็สิมีการปรับสภาพให้ลูกค้าใหม่เนาะจ้าปรับสภาพตรวจแม็กนะคะจ้า ก่อนจะส่งเนาะจ้าก็สิมีการอ่าเก็บสีจ้าเก็บรายละเอียดให้สวยกิ๊บเหมือนมือหนึ่งเลยค่ะจ้าแล้วก็มีการรับประกันเนาะจ้าก็รับประกันคือมือหนึ่งจ้าแต่ตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่เก้าเดือนจ้าหลังจากนั้นถ้ามีปัญหาหยังก็สามารถโทรมาหากันได้นะจ้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถ แอล สี่สิบ นะจ๊ะส่วนฝั่งนี้นะจ๊ะก็จะเป็นรถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะจ้ะ จะมีรถปี หกสามจ้ะปี หกสอง เนาะจ้ะ รถเฮาส่วนมากอะสิเป็นอ่า สองปีขึ้นหลังจากอะมี หกสามจ้ะหกสาม หกสอง ค่ะ อันนี้ก็ลูกค้าก็กำลังมาเลือกรถเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวมือสองของเฮาก็มีเนาะจ้ะ จ้ะถ้าลูกค้าท่านไหนเนาะจ้ะสนใจก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรแคทเนาะจ้ะจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง แปดเก้าเก้าแปด ค่ะ เดี๋ยวแคทมายกตัวอย่างรถคันนี้เลยเนาะจ้ะ รถคันนี้เนาะจ้ะปี หกสามจ้ะปี หกสาม เนาะจ้ะแล่นอยู่หกร้อยกว่าชั่วโมงจ้ะ รถปี หกสาม จ้ะ ตอนนี้โปรโมชั่นดีๆนะจ๊ะท่านลูกค้าสนใจบ่ว่าจะเป็นเงินสดจ้ะเงินผ่อนเงินดาวน์นะจ๊ะแล้วก็หรือว่าสดธกสนะจ๊ะก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนจ้ะ จะเสียงดังแน่นะจ๊ะจะอยู่หน้าร้านเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพรถจ้ะอันนี้ก็คือเป็นสีเดิมๆนะจ๊ะยังบ่ได้ปรับสภาพยังบ่ได้เฮ็ดหยังให้เลยเนาะค่ะ เฮาก็สิมีการตรวจแม็กให้จ้ะ ค่ะเดี๋ยวเบิ่งตัวข้างหลังกันเลยค่ะอันนี้ รถปีหกสามค่ะถ้าลูกค้าท่านใดเนาะจ้ะสนใจก็ลูกค้าเขามาเบิ่งรถเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดเนาะจ้ะสนใจก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรแค่จ้ะเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง แปดเก้าเก้าแปด ค่ะหรือว่าเป็นช่องทางเนาะจ้ะอ่า ช่องทางการติดต่อจ้ะจะเป็น Facebook เนาะจ้ะเซลแคทคูโบต้าบ้านดุงจ้ะแล้วก็อ่า ถ้าเป็น ไลน์ นะคะก็สามารถโทรมาหากันก่อนจ้ะแล้วก็คอยมา add เฟซกันเนาะจ้ะ อ่ามือมือหนึ่งของเฮากับมีเนาะจ้ะค่ะโปรโมชั่นดีๆเลยจ้ะตอนนี้กับฟรีดาวน์อยู่เนาะจ้ะ อุปกรณ์ฟรีสามชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวจังใดกะแคทขอจบในคลิปคลิปนี้จ้ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ